สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อรีวิวการใช้งานของกล้อง sj สี่พัน Wi-Fi SJCAM นะครับ ซื้อมาที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกสิบนะฮะราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับผมที่ Fortune เรามาดูภายนอกตัวตัวเครื่องเลยครับผม เอ่อ ด้านข้างขวาก็จะเป็นปุ่ม ปุ่มตัวนี้คือปุ่มเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ นะฮะตัวนี้คือปุ่มเชื่อมต่อ Wi-Fi เปิดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้คือกดเมนูขึ้นลงนะฮะ นะครับ เอ่อส่วนตัวนี้ก็คือ เอ่อใส่ ยู เอส บี แล้วก็ช่องเสียบ เอส ดี นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เมม เอ่อ Memory Stick นะฮะ ข้างบน เอ่อตรงนี้แถบสถานะไฟ ตัวนี้ปุ่มโอเค แล้วก็ตรงนี้ปุ่มเปิดนะครับผม นะฮะ แล้วก็จะมีหน้าจอ เอ่อ นี่ฮะ หน้าจอสองนิ้วนะฮะ โอเค ลองมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับผม นะฮะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ SJCAM เครื่องนี้ของแท้นะฮะ ต้องมีโลโก้ เอส เจ ขึ้นมานะฮะ นะฮะ เรามาดูเลยนะครับผมว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ เอ่อ อันดับแรกนะครับ ตรงนี้คืออยู่ในโหมด วิดีโอนะครับ เรากดด้านหน้าหนึ่งครั้ง จะเป็นโหมด กล้องถ่ายรูป สิบสองล้านพิกเซล กดอีกหนึ่งครั้ง จะเป็น เอ่อ กด recheck ดูวิดีโอที่เราอัดมานะครับ บันทึกมานะครับ กดอีกครั้ง อ๋อ ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับผม ในการใช้งาน เรามาดูเมน เรามาดูเมนูแรกนะฮะ อันนี้ความละเอียดของวิดีโอนะฮะ กดเข้าไป ตอนนี้ผมใช้คมชัดสุดๆนะฮะ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม per sec นะฮะ คมชัดสุดนะฮะ อันที่สองคือบันทึกหมุนวน อันนี้คือเราจะให้มันบันทึก ว่าอันนี้คือผมตั้งเป็นสามนาทีวนหนึ่งครั้ง อะไรประมาณนี้ครับผม วนครั้งละสามนาทีประมาณนี้ครับ อันที่สองมุมกว้างของเลนส์ ก็คือว่า ผมเปิดมุมเลนส์กว้างสุด เพื่อให้ได้ดูวิวทิวทัศน์ แล้วก็ดูรอบข้างได้ชัดที่สุดได้มากที่สุดนะครับ อันนี้คือเอ่อโหมดย้อนแสง ผมก็เปิดไว้นะครับผม อันนี้โหมดตรวจจับการเคลื่อนไหว ถ้าโหมดนี้เปิดก็คือว่า ถ้ามีอะไรผ่านหน้ากล้องมันจะบันทึกโดยอัตโนมัติ ถ้าอะไร ถ้าหน้ากล้องมันนิ่งมันก็จะหยุดเคลื่อนไหวนะฮะ อันนี้ก็เสียงไม่เป็นไร ระดับเสียงไม่เป็นไร อันนี้วันที่ตั้งเองนะฮะ ออกทีวีก็คือเสียบ กล้องเนี้ยแล้วมันจะออกทีวีเลยครับผมนะฮะ อันนี้เหมือนกัน โอ เอส ดี อันนี้ผมไม่ทราบ Time Lapse ก็คือว่าเราตั้งกล้องไว้ แล้วกล้อง มันจะถ่ายตามเวลาที่เราเซตไว้ฮะ สมมติอย่างเงี้ยเราตั้งไว้ห้าวินาที ทุกๆห้าวินาทีมันจะถ่ายภาพเองอัตโนมัตินะครับ ผมก็ตั้งเป็น ปิดไว้นะครับ เมนูต่อไปความละเอียดภาพนิ่ง ผมตั้งไว้เป็น สิบสอง ล้าน คุณภาพก็คุณภาพของภาพตั้งไว้ดีสุดนะครับ ความคมชัดก็เอาทั่วไป white balance คือผมตั้งเป็น auto นะฮะ สี ก็ปกตินะครับ ไอ เอส โอ ผมตั้งไว้ ไอ เอส โอ ร้อยนะฮะ เพื่อให้มันคมชัดนะครับ เอ่อชดเชยแสงว่าสมมุติว่าเฟรมที่เราถ่ายมันมืด แล้วก็ชดเชยไปทางบวก นะฮะ ถ้าเฟรมที่มันสว่างเราก็จะไปทางลบนะครับ ผมตั้งไว้ตรงกลางศูนย์โหมดใต้น้ำ อันนี้ผมก็ยังใช้ไม่เป็นนะฮะ จับเวลาถ่ายภาพ คือทุกๆการถ่ายภาพมันจะถ่ายภาพกี่ วิกี่วินาทีนะฮะ อ่า จับเวลาถ่ายภาพประมาณนี้ฮะ ก็คือตั้งเวลาไว้ปุ๊บแล้วมันก็จะถ่ายอัตโนมัตินะครับ ตามเวลาที่ที่เราตั้งไว้นะครับ อันนี้ถ่ายเร็วต่อเนื่องกี่ภาพนะฮะ เออ นี่สำคัญเลย ผมเพิ่งเห็น เอ่อ ระบบกล้องติดรถยนต์ อย่างเงี้ยฮะ ถ้าเรา ถ้าเรากดเปิดปุ๊บ มันก็จะเป็นกล้องติดรถยนต์โดยอัตโนมัติ แล้วก็เพื่อนๆคงคงจะสงสัยว่า เอ่อ กล้องติดรถยนต์โหมดเนี้ยกับโหมดธรรมดาปิดไว้อะ มันต่างกันตรงไหน อ๋อ มันไม่ต่างครับ มันต่างกันแค่ว่า กล้องติดรถยนต์เนี่ย สมมติเวลาเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บ มันจะบันทึกโดยอัตโนมัติทันที ปิดเครื่องรถปุ๊บ มันก็จะดับ แต่ อ่า นั่นแหละฮะ อันคือถ้าเราเปิดไว้จะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเราปิดโหมดนี้ปุ๊บ ก็คือเราเปิดเครื่องปุ๊บ มันก็จะไม่บันทึก มีไฟเข้ามันก็จะไม่บันทึก จนกว่าที่เราจะกดบันทึก แล้วก็กดปิดเอง แค่นั้นเองครับผม แล้วก็มีการให้ใส่ป้ายทะเบียนด้วยนะฮะ รถเราวันที่เวลาตั้งปิดอัตโนมัติ ก็คือหลังจากที่เราไม่ใช้งานมันจะปิดอัตโนมัติสามนาที เสียคุมปวดพักหน้าจอ พักหน้าจอตรงเนี้ยมันต่างกับปิดอัตโนมัติตรงไหน ปิดอัตโนมัติก็คือว่าถ้าเปิดเครื่องไว้ปุ๊บ ไม่มีการใช้งานเลยมันจะปิดอัตโนมัติสามนาที แต่อันนี้คือหน้าจอมันจะปิดทุกๆที่เราตั้งไว้ อันนี้ผมตั้งไว้หนึ่งนาทีนะฮะ ก็คือมันทำงานไป มันทำงานไปปุ๊บ หน้าจอมันก็จะหน้าจอมันก็จะดับ มันก็จะพักหน้าจอไม่ได้ปิดเครื่อง ความถี่ optical ผมก็ไม่ทราบ อันนี้หมุนคือ หมุนภาพถ่ายนะฮะ ขึ้นข้างบนนะฮะ ลายน้ำก็ไม่รู้ชื่อ Wi-Fi นะฮะ ชื่อวง Wi-Fi อันนี้ก็คือผมตั้งเป็น ชื่อผมเองนะฮะ ก็คือ sj สี่พัน Wi-Fi สมพงษ์นะฮะ ผมตั้งชื่อผมเองนะครับ รหัส Wi-Fi อันนี้เราก็ตั้งเองได้นะครับผม อันนี้ผมตั้งเป็น เอส พี เค เอส เค เจ็ดศูนย์สี่ นะครับผมตั้งเอง เปลี่ยนภาษา อันนี้ผมใช้ภาษาไทยอยู่ ลบ format card ก็คือเราต้องล้างก่อนเราใช้เราก็ต้องล้างการ์ดก่อนนะครับผม ก็คือ format ไป คืนค่าเริ่มต้น ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งมาเมื่อกี้ ถ้าเรามากดปุ่มนี้มันจะขึ้นค่าเริ่มต้นจากโรงงานให้เราเลยนะฮะ อันนี้ก็กดดูเวอร์ชันนะครับ แค่นั้นเอง เออ ตอนนี้เราลองมาเริ่มถ่ายวิดีโอดูครับผมนะฮะ อันนี้โหมดวิดีโอใช่ไหมครับ ถ้าเรากดอัดอัดปุ๊บ อ่าแหมนี่ฮะ สังเกตนะฮะ ถ้าเราอัดปุ๊บ ไฟตัวนี้มันจะไฟสีฟ้าจะกระพริบนะฮะ ตัวนี้ก็จะกระพริบเหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีตัวเลขขึ้นนะครับ ส่วนข้างบนนะฮะ ข้างบน ไฟสถานะไม่ขึ้น อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ อ่า สมมติเราจะอยู่เรากดปิดปุ๊บ อ่า แค่นี้ก็คือ อันนี้เป็นโหมดของ เอ่อ